พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
นักเรียนมาดูเรื่องคำอุทานกันนะครับ คำอุทานคือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด เช่น ดีใจ เสียใจ เจ็บปวด ประหลาดใจ สงสาร ข้อสังเกต คำอุทานมักจะอยู่หน้าประโยคและมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับหลังคำอุทานนั้น นักเรียนมาดูตัวอย่างคำอุทานกันนะครับ ชัยโย คุณพระช่วย ตายละวา พุทโธ แม่เจ้า อนิจจา อื้อฮือ อุ๊ยตาย อ๋อ โอ้โห ว้าว อ้าว โอ๊ย เฮ้ย อุ๊ย เฮ้อ แหม เออแน่ หา ดูสิ